สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และผู้ปกครองทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาเจอกับครูน้ำนะคะในรายวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกันเดี๋ยวไปติดตามได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูน้ำจะให้นักเรียนนะคะมาเรียนรู้เรื่องการทำนายผลลัพธ์จากปัญหาอย่างง่ายค่ะ มีรายละเอียดยังไงเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยค่ะ อย่างโจทย์ข้อที่1นะคะเขาให้นักเรียนเติมตัวเลขที่หายไปลงในช่องหกเหลี่ยม ซึ่งตัวเลขนั้นเกิดจากการรวมตัวกันของตัวเลข2ชุดที่อยู่ติดกันตามตัวอย่างตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันก่อนเลยนะคะ ตัวอย่างที่ให้มาก็คือนักเรียนดูข้างบนนะคะเลข7เลข7ตัวนี้นะคะเกิดจากการนำเลข3บวกกับ เลข4จะได้คำตอบเป็น7คำตอบตัวนี้ก็คือเป็นการนำตัวเลข2ชุด2ชุดยังไงก็คือชุดที่1ก็คือเลข3และชุดที่2ก็คือเลข4มาบวกกันคำตอบที่ได้คือ7ค่ะ สำหรับใบงานนี้เนาะครูน้ำก็คือจะมีให้ทำเป็น2ข้อก็คือข้อ1กับข้อ2เดี๋ยวครูน้ำจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างอีกสักข้อนะคะ สำหรับตัวนี้80ก็คือจะมาจากเลข50บวกกับ30จะได้คำตอบเป็น80อีกหนึ่งข้อ อีกหนึ่งข้อ30บวก จุดจุดจุดนักเรียนรู้ไหมคะว่า30ต้องบวกกับเลขอะไรเราถึงจะได้คำตอบเท่ากับ100ถูกต้องค่ะ30บวกกับ70จะได้คำตอบเท่ากับ100นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ การบวกเลขหรือการแก้ปัญหาแบบง่ายคงไม่ยากไปสำหรับเด็กประถมศึกษาชั้นที่5เนาะ ตัวนี้นะคะก็คือยังไม่หมดเลยนักเรียนต้องทำให้ครบ อย่างข้อ1จะเหลือว่างอีก1 2 3 4 4ช่องตัวนี้ให้นักเรียนเติมลงไปให้ครบนะคะ ส่วนข้อ2ก็เช่นกันจะว่างอยู่1 2 3 4 5 6จะว่างอยู่ทั้งหมด6ช่องค่ะสำหรับวันนี้ครูน้ำก็ฝากใบงานเรื่องการทำนายผลลัพธ์จากปัญหาอย่างง่ายให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5ได้ลองฝึกคิดฝึกแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ